ทำผิดจริงก็ติดคุกอ่ะบุกรุกป่านะเรื่องใหญ่นะ เห็นเขาบอกตั้งสี่สิบเจ็ดไร่ ติดคุก นะครับเข้ามานะครับ ใครชอบสไตล์พี่เดนะครับไม่สนใจครับ นะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรต่างๆติดคุกได้นะครับถ้าทำผิดกฎหมาย นะผมเคยฟ้องธรรมชโยมาแล้วและที่ผ่านมาก็พระใหญ่ๆโตๆกรณีเงินทอนวัดก็ติดคุกครับ นะครับนะ นะพระยิ่งต้องมีศีลมีธรรมมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปนะครับนะดังนั้น พระรูปไหนนะครับทำผิดกฎหมายก็พี่เดก็แจ้งความจับ นะนะครับเต็มที่ นะครับไม่สนใจแล้วครับจะใส่ผ้าเหลืองจะเดทส้ม นะใส่จีวงจีวรแจ้งจับหมด นะเพราะว่าผมอยากให้หยุดยั้งพฤติกรรมเป็นพระเป็นเจ้าระดับเจ้าคงเจ้าคุณนะครับ นะนะครับเวลาจะรับเชิญไปกินข้าวไปฉันข้าวไป พูดอะไรต่างๆก็ต้องให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าโอ้โหกูนี่ใหญ่เป็นพระระดับผู้ใหญ่ นะอืมนะจะไปไหนมาไหนอยากพูดอะไรก็พูด นะครับอยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่ครับ นะครับ นะไม่ใช่อยากพูดอะไรก็อยากอยากอยากพูดไปเลยนะอยากทำอะไรก็ทำนะผมไม่สนใจหรอกไม่ว่าจะเป็นพระเป็นอะไรต่างๆนะ นะซัดเต็มข้อแจ้งความเพิ่มมีอะไรแจ้งได้อีกแจ้งอีก นะแล้วไม่สนใจพวกสาวกพระรูปนี้ด้วย นะครับนะนะพฤติกรรมนี่มันไม่เหมาะสมอะไปอยู่ดีๆไปเชิญลงทุนพูดชัดเลยเชิญลงทุน และต้องรีบตัดสินใจด้วยใครไม่ตัดสินใจด่าดักดานอีกโอ้ยนี่มันพระหรือแพะ นะครับนะ ไม่สนใจเลยไปด่าหนุ่มกรรชัยเป็นฆาตกรต่อเนื่องเงี้ยเป็นศาลเตี้ย นะปากดีเหลือเกินนะครับจัดเต็มที่นะ ไม่สนใจนะครับ จับพระเข้าคุกนี่ได้บุญนะขึ้นสวรรค์นะ เพราะว่าพระองค์ไหนเนี่ยทำอะไรต่างๆที่ขัดต่อคำสอนพระเจ้าเนี่ยถ้าผมจับติดคุกได้ถอดจีวรได้นะโอ้โหผมเนี่ยภาคภูมิใจเลย นะเออเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยัง บรรดาสาวก ลูกศิษย์ลูกหาของววชิระเมธีนะกูบอกเลยว่ากูไม่กลัวพวกมึงดูปากนะกูไม่กลัวพวกมึงและไอ้พวกออกทีวีก็อย่างเหมือนกันนะ นะมาแซะกูเอาเดี๋ยวเดชาจะติดคุกหิวแสงนะกูไม่สนใจมึงเป็นไรมึงคิดว่ากูแจ้งความเท็จมึงไปแจ้งความจับกูดิไม่ใช่นั่งเห่าอยู่บนจอทีวี นะครับนะกูไม่สนใจหรอก กูซัดเต็มที่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นด้วยไหมล่ะ เนี่ย เอฟ ซี ก็บอกจัดแม่งให้เต็มที่เลยทำผิดก็จับสึกไปเลยโอ้โหชุกรู เอฟ ซี พี่เดแม่งต้องอย่างนั้นเลย นะครับนะเออนะเข้าใจนะ บอสใหญ่ the icon เมื่อไหร่จะเปิดได้ข่าวตำรวจเขาดูอยู่นะเห็นตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง นะครับอยู่ในเงามืดนะครับแล้วก็มีบางคนนะอ้างตัวเป็นเมียนะครับ แล้วก็อ้างว่าตัวเองไม่เคยติดต่อกับบอสพอนะครับปรากฏ ข้อมูลตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวัง แหกตาตำรวจแหกตาปปงยากนะ คดีนี้นะครับโอกาสรอดยากครับเห็นได้ข่าวแต่งตั้งทนายสามสี่สิบสิบทีมประชุมกันทุกวันมั้ง นะครับเนี่ยประชุมกันทุกวันนะแต่คดีนี้ไงผมมองติดคุกยาวเพราะติดคุกแม่งก็เจ๊งแล้วบริษัท โอกาสได้รับการประกันตัวก็ยากพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระจกกดอะไรต่างๆนะซัดเต็มข้อครับ นะนะครับจัดเต็มที่ นะนะครับใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์พี่เดพี่ไม่สนใจหรอกเพราะพี่เดแม่งตรงไปตรงมาซัดเต็มเหนียว นะไอ้พวกลูกศิษย์ลูกหาอะไรต่างๆเอามากูไม่สนใจกูซัดเต็มข้อ นะครับมีอะไรร้องเรียนได้ฟ้องอะไรพระได้จับได้กูจัดเต็มที่เลย นะ นะครับผมเนี่ยนับถือศาสนาพุทธแต่ไม่ชอบพระ ที่มารับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์รับจ้างมาเชียร์บริษัทไอคอนอะไรเงี้ยไม่ชอบไม่ชอบ นะครับไม่ชอบนะฮะ หนุ่มกรรชัยกลัวจุกตุ๊กแกจริงไหมกลัวครับโดยเฉพาะตุ๊กแกของพระนี่มันใหญ่กลัว นะ นะครับนะลุยนะครับนะพี่เดชาเนี่ยเขาบอกนะจัดให้เต็มที่ครับ บอสติดนานไหมยาวครับเป็นปี ไม่มีโอกาสได้รับการประกันตัวหรอก นะครับเชื่อผมเนี่ยยาวครับ นะยาวครับเพราะอะไรพฤติการร้ายแรงผู้เสียหายจำนวนมาก ปล่อยไปก็หลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐานนะครับเพราะฉะนั้นลำบาก นะเชื่อพี่เดแล้วกูเคยเป็นทนายคดีแชร์ลูกโซ่มาก่อนคดีแบบนี้ติดคุกหมด นะครับเพราะพฤติกรรมหลักฐานมันชัดเงินชัดเส้นเงินเส้นทองยิ่งสมัยนี้มันมีเส้นเงินเส้นทองยิ่งชัดเลยตรวจสอบง่าย นะมีเอ่อมี YouTube มี TikTok อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไม่รอดครับจะมาโกหกตอแหลไปจ้างเทวดามาเป็นที่ปรึกษาก็ไม่รอดครับ นะนะครับเสียเงินค่าจ้างเปล่ายาก นะข้อมูลหลักฐานมันชัด จะมาบอกอะไรทั้งเราไม่ใช่เอ่อบอสอืมเราไม่ใช่ผู้บริหาร เราไม่รู้เรื่องอะไรต่างมันมีเส้นเงิน เรามีก็มีไฟล์เสียงมีแชท มีวิดีโอมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นรอดยากก็ติดคุกกันยาวอะนะครับนะติดคุกจะได้รู้ว่าเออเงินทองที่เราคดโกงมาเนี่ย ตอนนี้เราได้รับผลกรรมแล้วเพราะชาวบ้านก็ลำบากจากที่เราไปคดไปโกงเข้ามานะครับอืมนะเพราะฉะนั้น นะครับเทวดาจะโดนไหมเทวดาที่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองรับสวยรับอะไรจนทำให้ไม่มีการดำเนินคดีทั้งที่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกหนึ่ง นะ หกปีแล้วเนี่ยก็ไม่ดำเนินการมีการยัดเงินยัดทองอะไรหรือเปล่ามีการตบทรงตบทรัพย์เขาก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ใครมีหลักฐานก็ส่งมาให้พี่เดจะได้ดำเนินคดีประจานผ่านสื่อ จะสาวถึงเทวดาไหมน่าจะนะ นะน่าจะนะครับ เออนะครับอืมเมียบอสกันหนีไปต่างประเทศหรือยังยังนะครับยังไม่มีหลักฐาน เขาตรวจสอบแล้วยังไม่รู้ว่าไปต่างประเทศหรือยังคราวนี้การหนีไปต่างประเทศมันมีหลายอย่าง หนึ่ง นะครับนะผ่านทางสถานอ่าเขาเรียกอะไรผ่านทางสนามบิน นะครับนี่อันนี้ยังไม่มีนะครับหรือออกทางช่องทางธรรมชาติ ถ้าช่องทางธรรมชาติมันก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับอืมอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเพราะฉะนั้นมันเราก็ไม่รู้ว่ามันหนีหรือยัง แต่ที่ข่าวมาเนี่ยพวกแม่ทีมเนี่ยหลบหนีหมดแล้ว บ้านช่องไม่อยู่แล้วครับผวาคุก ผวาโดนอายัดทรัพย์นักกฎหมายทนายความบางคนก็ไปแนะนำนะให้โอนทรัพย์สินหนีไอ้พวกนี้เขายิ่งกว่าโจร นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคนจบกฎหมายอย่าไปเป็นที่ปรึกษาโจร ในการทำอะไรที่ผิดกฎหมายเป็นทนายว่าความสู้คดีไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรนะครับอืมอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบอืม นะครับเอ่อพี่เดจัดให้หนักครับ นะนะครับ เอ่อ พี่เดครับรายการทีวี รายการดังๆมีส่วนไหมครับเพราะเชิญพวกแม่ทีมมาบ่อยแล้วก็อวยซะจนเต็มที่เลยก็เดี๋ยวรอพยานหลักฐาน ถ้ามีพยานหลักฐานชัดก็ไปเดี๋ยวพี่เดแจ้งความเอง แล้วพี่เดไม่กลัวหรอกโอ้โหนะใครจะมาแจ้งความกลับอะไรเนี่ยไม่กลัวเลย นะไอ้พวกหมาเห่าทางทีวีอะไรต่างๆนี่ไม่กลัวหรอก โอ้ยเดี๋ยวพี่เดก็โดนแจ้งความกลับทนายกุ้งติดคุกอะไร ถ้ากูกลัวแล้วกูคงไม่ไปแจ้งจับพระหรอกกูก็ต้องของแท้ ของแท้ นะ พระเพื่ออะไรไม่สนใจแล้ว อ่า อืม ทุกรูนะครับอืมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับความคืบหน้านะ เดี๋ยวพี่เดก็ดูนิดหนึ่ง เออ อืม โอ้ โอ้ ง่วงเลยเว้ย อืม นะครับนะครับนี่อะไรดาวแปดแฉกบอกเจ้าคุณวองานใหญ่งานงานใหญ่เข้าอีกกรมป่าไม้ลุดสอบไล่เชิญตะวัน บุกลุกป่าสงวนแห่งชาติตีเหล็ก ต้องตีตอนร้อนครับตอนนี้ครับนะถ้าปกติไม่รู้จะเล่นงานเจ้าคุณได้ไหมพอช่วงนี้มีไปเกี่ยวโยงกับ the icon เนี่ย มันยิ่งทำให้การตรวจสอบเป็นไงง่ายขึ้น ปกติเส้นใหญ่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ นะครับเจ้าคุณวอเนี่ยเห็นก็บอกเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่เงินเยอะลูกศิษย์ลูกหาเยอะ นะครับอืมดีนะไอ้พวกเส้นใหญ่เนี่ยผมชอบ นะครับนะชอบเลยนะฮะเส้นใหญ่นี่มันดีดีกว่าเส้นเล็กนะ นะ ปกติเวลากินก๋วยเตี๋ยวผมก็สั่งเส้นใหญ่นะ นะครับสั่งเส้นใหญ่ด้วยเส้นเล็กด้วยเกาเหลาบ้างบางครั้ง จุกรูพี่เดจัดให้เต็มที่ครับ นะครับเนี่ยนะครับอ่าเส้นก๋วยจั๊บ นะครับอ่า นะจุกรู พี่เดของขาด นะครับสวัสดีครับเส้นใหญ่นะครับอืมนะ ถ้าบุกรุกป่าในงานนี้เห็นได้ข่าวว่าสี่สิบเจ็ดไร่ง่ายนะ งานนี้ก็ติดคุกอะนะครับพระติดคุกเยอะแยะไป นะพระใหญ่ๆโตๆธรรมกายใหญ่กว่าเยอะยังอยู่ไม่ได้เลย พระอะไรอะโอ้เยอะแยะที่มีปัญหาน่ะ ใครจะมั่งวะอืม นะเดี๋ยวดูนะอืมเยอะแยะ นะครับอืม โอ้ง่วงเลยกู โอ้ยพระเจ้าง่วงเลยทุกคน อืม พระในอดีตพระยันตะเอ๊ะจำได้ไหม เออ พระยันตะ เห็นนะเนี่ยเดี๋ยวดูพระใหญ่ๆดังๆเนี่ยนักเทศอะไรเนี่ยสุดท้ายแม่งอะไร นะก็ต้องมีปัญหาหนีเหนือหมดนะอืมนะครับ เนี่ยโดนศึกเสพเมถุนเนี่ยนะ อืมนายวินัยละอองศรีนะครับเนี่ยเยอะแยะนะเนี่ยพระเพื่ออะไรต่างนักเทศเนี่ย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับอืมเพราะฉะนั้นก็ ซัดกันเต็มเหนียวนะครับสบายๆนะครับเรื่องนี้คดีความก็มีความคืบหน้าไปใครเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความที่โรงพักใกล้บ้าน นะหรือแจ้งความออนไลน์ต่างๆเห็นวันนี้ตำรวจเขาบอกคนแจ้งเป็นหลักพันหลักอะไรแล้ว นะก็สองพันแล้วมั้งความเสียหายจะพันล้านแล้ว นะครับนะแรกๆก็หลักร้อยล้านตอนนี้เป็นไงพันล้าน นะครับนะก็ไปแจ้งกันเยอะๆครับ เอาให้หนักครับ นะครับนะจะได้เอามันเข้าคุกเข้าตารางนานๆนะครับตอนนี้ก็โดนฉ้อโกงประชาชนไปเดี๋ยวก็จะโดนอย่างอื่นแชร์ลูกโซ่ฟอกเงินอะไรต่างๆก็ซัดเข้าไป นะนะครับจะได้เยอะๆหน่อย นะครับเออนะฮะ เข้าใจนะอืมให้มันหนักๆไว้อืม โอ้ โอ้ ง่วงเลยอืม